สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สิพาพี่น้องมาเล่นป่าได้อจ้ะเด้อ มาซองเบิ่งเห็ดค่ะสิมีอยู่บ่เห็ดนี่ ฝนนากระตก3 อาทิตย์2-3 อาทิตย์ที่แล้วน่ะ ไปจอบเห็ดพี่น้องจ้า เห็นจักดอกจักหยังหรือไป ปกตินี่ ถ้าเกิดเขามีฝนเนาะเขาสิมีแล้วได้เห็ดเหลืองเนาะ อันนี้ ฝนเพิ่งตก แต่ว่าเฮาก็มาสำรวจนะ ให้กำลังใจ บ่เห็นจักดอกเลย ปกติแถวนี้เห็ดออกนะ มันยังบ่ออกบ่เหรอ มันยังบ่มาพี่เลย
ปกติเห็นเห็ดหยังอยู่เนาะ
มันยังบ่ออก
อันนี้เห็ดหยังก็บ่มี
มันยังไม่มา
โอ้ยอยู่ไสเนาะสิโทรไปหาอยู่
หากันต่อไป หากันต่อไปจ้ะ
เดี๋ยวสิโทรหาเห็ดก่อน
ดินชุ่มชื่นมากเลยพี่น้องจ้ะ แต่ว่ายังไม่เจอเห็ดสักดอกเด้ เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองก็บ่เห็น ยังบ่เห็นหยังจักดอกตอนนี้ เจอเห็ดแล้วจ้าหนึ่งดอก แต่เป็นเห็ดที่เราไม่เคยเก็บนะ แม่ปูคิดว่าน่าจะกินไม่ได้นะ ปล่อยเขาไว้อย่างนี้แหละ แสดงว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี เห็ดคงอาจจะเริ่มออกแล้วพี่น้องจ้า ดินเขามีความชุ่มชื้น แต่ว่า ต้องให้เขาแดดซะก่อนเขาจะสิมีเห็ด แล้วก็ตามที่เขาเคย ประสบการณ์หลายปีที่ผ่านมา ประสบการณ์ในการเข้าป่าเห็ดมันก็ ยังไม่มีเห็ดเด้อพี่น้อง ฮะ เจอเห็ดจ้า แต่เป็นเห็ดที่เราบ่เคยเก็บจ้า แสดงว่าเห็ดจะออกเลยเด้นี่ อ๋อที่เขาบอกว่าเห็ดข้าวจี่หรือเปล่านี่พี่เล็ก ใช่ไหม
โอ้เห็ด เห็ด
เป็นสัญญาณที่ดีแล้วจ้ะเด้อแสดงว่าเห็ดเฮาสิออกแล้วจ้า
เห็ดเบิ่งเด้อ
มีแต่เห็ดอันนี้เนาะ
เห็ดนี่ออกแล้วเห็ดก็เริ่มออกแล้วแต่ว่าเห็ดนี่
เห็ดอันนี้ออกเริ่มออกแล้ว แต่ว่ามันเป็นมีคู่แฝดที่เป็นเห็ดมีพิษนะเรากลัวเราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่า ส้มปลาด้วยจ้า ปลาเดนมาร์ก ป่าที่ยังไม่มีเห็ด เนี่ย มาย่างออกกำลังกายด้วยจ้าในป่า มาซ้อมเห็ดด้วย ว่าสิย่างไปถึงตรงนู้นแหละ แล้วก็เดินกลับมา เจอเห็ดอันนี้อีกแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ แดงๆเนี่ย มันจะเป็นเห็ดที่กินได้ แต่ว่าแม่ปูย่าน หาดูนาฬิกาก่อน 10 นาทีจ้ะ ไปกลับ 10 นาที 10 โมง 25 เมื่อกี้เดินมา 10 โมง 15 แม่ปูใช้เวลาเดินไปกลับประมาณ 20 นาทีจ้ะ ในการเดินออกกำลังกาย